มาซื้อส้มตำพี่น้องมาซื้อส้มตำ ส้มตำเดี๋ยวจะข้ามถนนแล้วค่ะ โอ้ฮ้อนฮ้อน ร้อนแดด ข้ามมาซื้อส้มตำ ข้ามถนนกันพี่น้องจ้า โอ้ยแดดฮ้อน แดดร้อนมากค่ะ รถมันไหลพี่น้องรถมันไหล เราข้ามถนนค่ะ เยอะมาก ขอบคุณค่ะ มันเยอะที่ผายเลย โตเกียว ข้ามถนน พี่น้องจ๋าข้ามถนนมาซื้อส้มตำ รถเยอะ <laughs> แดดก็ฮ้อน ซื้อส้มตำ แดดก็ร้อน แดดร้อนแดดร้อนมานั่งปัสสาวะก่อน โอ้ โอ้มืดแล้วพี่น้องจ๋า โอ้ อืม ไปซื้อส้มตำมา พี่น้อง แดดมันฮ้อน นี่ ได้ส้มตำ ข้าวเหนียว แล้วก็มี กินข้าวเที่ยงพี่น้องเนี่ยเพิ่งกินข้าวเที่ยง <laughs> ไป ไปต่อพี่น้องไปต่อ พี่น้องเด้อ ใส่แมสดีๆกัน โอ้ยแดดร้อนครับ ศาลา สวยๆ ศาลางามมาก ไปไปต่อพี่น้องจ้า